เรื่องดูแลเด็ก ปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ การจัดงานในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ทางกลุ่มภาคีเครือข่ายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ แกนนำผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ในชุมชนแบบมีส่วนร่วม ระดมทรัพยากรในชุมชน ในการพัฒนาลานเล่น ในชุมชน ด้วยการกิจกรรมในลานเล่นเพื่อส่งเสริมและแก้ไขปัญหาเด็กปฐมวัย โดยมีแกนนำอสม สาขาอนามัยแม่และเด็ก ช่วยเป็นผู้ประสานงานหลักในการจัดกิจกรรม จึงก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อเด็กปฐมวัย ในชุมชนของเรา ให้เป็นเด็ก เก่งดีมีสุข อย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้กระผมขออวยพรให้การจัดงาน